สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับ PS4 นะครับ เป็น แพ็กเกจที่เป็น Season Greeting Pack นะครับ ก็ออกมาสำหรับช่วงเทศกาล ทั้งคริสต์มาสทั้งปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ย มันเป็นพิเศษตรงที่มี เกม bundle มาให้ถึง 3 เกมเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เกมที่มีมาให้นะครับ ก็ได้แก่นี่เลยครับ Infamous Second Son นะครับ แล้วก็ Resogun นะครับ แล้วก็ Escape Plan นะครับ ซึ่งตัว 3 เกมนี้นะครับจะเป็น แบบ digital download นะครับ รวมถึง อีกสิ่งหนึ่งที่ได้มาก็คือประกันเพิ่มอีก 1 ปีนะครับทำให้ เครื่อง bundle รุ่นนี้นะครับ มีประกันจาก 0 ถึง 2 ปีเลยทีเดียว โดยที่คนที่อยากจะซื้อรุ่นที่เป็น bundle นะครับ ยังมีรุ่น bundle ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะถ้าร้านไหนนะครับยังมีสต็อกอยู่ก็ลองไปดูกันนะครับ เพราะบางรุ่นที่เป็น bundle เนี่ยก็จะแถมประกันเพิ่มอีก 1 ปีนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีเกมนี่ครับ Little Big Planet 3 นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแผ่นมาให้อยู่ในกล่องเลยนะครับ โดยตัวเครื่อง PlayStation 4 ที่ ซื้อมาในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ปกตินะครับ เป็นรุ่นธรรมดานั่นเอง ซึ่งเป็นสีแบบ Jet Black นะครับ ก็คือสีดำธรรมดา เดี๋ยวลองมาดูกัน รอบๆกล่องกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับกล่อง เรียบๆนะครับด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ PS4 แล้วก็ เป็นนี่ครับ Season Greeting Pack ส่วนด้านหลังนะครับ ก็บอกสเปคต่างๆของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนี่ครับ โหมดผู้เล่นนะครับ เล่นได้ 1-4 คนนะครับ เล่นแบบออนไลน์มีฮาร์ดดิสก์14 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งอันนี้แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับภาษาญี่ปุ่น รองรับความละเอียดได้ถึง 1080p นะครับ แล้วก็ รองรับ PlayStation Move นะครับ DualShock 4 ซึ่งเป็นจอยแบบใหม่ แล้วก็ ใน Play 4 นี้นะครับสำหรับคนที่เล่นออนไลน์เนี่ยจำเป็นจะต้อง นี่เลยครับ สมัครบริการ PlayStation Plus นะครับสำหรับ ที่จะทำให้เราสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้ไม่เหมือนบน Play 3 นะครับ ที่ อยากจะเล่นออนไลน์ก็กดเข้าไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราแกะไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ไปแกะกล่องที่ค่อนข้างลำบากพอสมควร เพราะว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่ นี่ครับให้เห็นกันชัดๆ พอแกะออกมาแล้วนะครับ บอกเลยว่ามัน นอกจากเปลือกไอตัวนี้นะครับ ที่ไม่มีอะไรเลย มันก็จะเป็นแพ็กเกจ Play 4 ปกติเนี่ยแหละครับ นี่ครับกล่อง PlayStation 4 นี่ครับธรรมดาเลย แพ็กเกจของ PlayStation 4นี่ครับ หันนิดนึง โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ กล่อง PS4 เมื่อเราเปิดมาดูข้างในปุ๊บ หมุนอีกรอบ นี่ ก็จะเจอเกมนี่ครับ Little Big Planet 3 นะครับ ที่เป็นกล่องมาให้นะครับแล้วก็ ดูด้านข้างก่อนนะครับก็มี คู่มือเริ่มต้นของ PlayStation 4 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น ประกันที่เพิ่มมา อีก1ปีนะครับก็มีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับต้องไปลงทะเบียนเอาแล้วก็นี่ครับอีก3เกมที่เป็น digital download นะครับก็มีโค้ดมาให้สำหรับดาวน์โหลด นี่ครับก็จะเป็น จอยเกม PlayStation 4 นะครับ DualShock 4 นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้เป็น DualShock 4 นะครับส่วนนี่ครับ DualShock 3 นะครับ หน้าตามันจะแตกต่างกันเล็กน้อยก็ไม่เล็กน้อยครับแต่ว่ารูปทรงมันก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้ครับที่เป็น Touchpad สามารถแบบควบคุมได้สำหรับเกมที่รองรับก็คือมันจะเป็นแบบสัมผัสนะครับแล้วก็ ปุ่มเนี่ยครับที่ปกติเป็นปุ่ม Start กับ Select นะครับกลายเป็นปุ่ม Option นะครับตรงนี้กลายเป็นปุ่ม Option แล้วก็ปุ่มแชร์นะครับไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่าอันนี้กลายเป็นปุ่ม Option ไปแล้วนะครับ ส่วนนี่ครับปุ่ม R2 นะครับ มันก็จะมี ความรู้สึกแตกต่างกันไปนิดหน่อย ที่สำคัญที่เพิ่มมาก็คือเนี่ยครับ ช่องที่เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเป็นช่องหูฟัง คือจริงๆตรงนี้ครับมันเป็นช่องแบบอาจจะไว้เสียบอุปกรณ์เสริมอะไรได้อีกนะครับแล้วก็เป็นแท่นสำหรับคนที่ซื้อแท่นชาร์จมาเนี่ยมันจะชาร์จลงไปอย่างเงี้ยครับวางตั้งไว้บนแท่น ซึ่งมันก็จะใช้พอร์ตตรงนี้ครับแต่ถ้าเกิดใช้สายปกติเนี่ย จอย DualShock 4 เนี่ยเปลี่ยนมาใช้พอร์ต Micro USB แทนแบบเดิมที่เป็น Mini USB นะครับ รวมถึงตรงนี้ครับมันจะเป็นไฟที่เอาไว้ใช้กับ ตัว PlayStation Camera นะครับ ก็สำหรับเกมที่รองรับเช่นกัน นอกนั้นก็ ความรู้สึกก็จริงๆมันก็จับได้ ถนัดมือมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าจอยของ Xbox ยัง เล่นแล้วสนุกกว่าครับ แต่ก็สำหรับใครที่ติดกับบนแพลตฟอร์มนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับก็ต้องใช้ไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับแล้วที่เหลือในกล่องก็จะเป็น นี่ครับ สายไฟครับ ข้อดีของ PS4 เนี่ยก็คือ มันไม่ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นสายไฟอันใหญ่ๆเหมือนลองนึกภาพของโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะมีอะแดปเตอร์สี่เหลี่ยมอีกอันนึงที่ต่อจากอันนี้ก่อนที่จะเข้าเครื่องครับ อันนี้อะแดปเตอร์มันฝังอยู่ในเครื่อง PS4 เลยก็ทำให้เราสะดวกไม่ต้องมีอะไรมาแบบ เกะกะ แล้วก็เสียบอันนี้เข้าตัว PS4 ได้เลยนะครับ อันนี้ครับเป็นสาย Micro USB ซึ่ง ใครที่หนึ่งเส้นไม่พอมีโทรศัพท์พวก Android หรืออะไรต่างๆ ที่มันใช้สาย Micro USB เอามาใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับเป็น หูฟังนะครับ ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเสียงดีเท่าไหร่ เป็นหูฟังแบบธรรมดามากเหมือน หูฟังพวกโนเกียรุ่นถูกๆครับ แล้วก็อันนี้ครับ สาย HDMI นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วที่ผมซื้อ Play 3 รุ่น Slim มาไม่มีมาให้นะครับ เป็นแค่สาย AV มาให้ โอเค หมดแล้วครับในกล่อง สุดท้ายก็คือ เครื่อง PlayStation 4 นั่นเอง นี่ สำหรับเครื่อง PS4 นะครับ จะว่าไปแล้วรุ่นนี้เนี่ย ทำได้ค่อนข้าง ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดูด้านหลัง ก็จะมีสัญลักษณ์ PS4 อยู่ นี่ครับ ระบายความร้อนอยู่ข้างหลัง พวกช่องระบายความร้อนต่างๆนะครับ มีพอร์ตมาเป็นพอร์ต HDMI นะครับ พอร์ต Ethernet นะครับ พอร์ต LAN แล้วก็ อันนี้เป็น พอร์ต AUX นะครับสำหรับ Audio แล้วก็อันนี้ครับช่องเสียบไฟ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แกะกล่อง PS4 นะครับ โดยที่ อีกนิดนึงพอร์ต USB นะครับ มีช่องอยู่ด้านหน้า 2 ช่องนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย เราจะไม่เห็นว่ามันมีปุ่มอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆ ปุ่มเปิดเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว eject ที่เอาไว้แผ่น CD ออกนะครับ ซึ่งสล็อตที่ใส่ CD อยู่ตรงนี้มันเป็นแบบดูดเอาครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปเลย ประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่ชอบซื้อเกมแบบดาวน์โหลดออนไลน์นะครับ ตอนนี้ PS4 มี มาให้ เฉพาะสเปคแบบ 500 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากใช้มากกว่านี้เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เอาเองนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเองได้ครับ ซึ่งตัวช่องฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงที่มันเป็นเงาๆเนี่ย เราต้องดันออก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันดันออกทางไหน ใครสนใจเนี่ยลองไปดูได้ใน YouTube ผมว่ามีคนลงเอาไว้แน่นอน แต่ก็ มีข้อระมัดระวังนิดนึง ลองถอดออกมานะครับ แล้วดูไซส์ของฮาร์ดดิสก์ดีๆนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน เพราะว่าเหมือนบางยี่ห้อครับ มันจะมีความหนากว่าปกตินิดหน่อยถึงจะเป็นไซส์รุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวซื้อมาแล้วมันจะใส่ไม่ได้ครับ ลองเช็คดูดีๆก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พรีวิว เครื่อง Play 4สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรถามก็ เหมือนเดิม คอมเมนต์ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Twitter นะครับ ก็ติดต่อมาได้ ก็วิดีโอนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ